หมุนสุดท้ายยังไงเออไป ขอก่อนเพื่อน อย่าเพิ่งหยุดเพื่อนไป เอ้ยเอ้ยเออ มาดีมาดีเออยังได้อยู่ห้าสิบแปดแล้ว จังหวะนี้ยังได้อยู่หกสิบเอ็ดแล้ว ยาวไปเพื่อนเออหกสิบสี่ ยังมาอยู่นะ เจ็ดสิบไปเลย โอ้โห ถือว่าได้อยู่นะ เอ้ยหมื่นสองยี่จี้ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็มาพบกับช่องสามหกห้า Channel อีกตามเคยนะวันนี้เราก็มาเล่นเกมคีโอคีตา กันเนาะ ทุนที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ไป สิบบาทก่อนแล้วกัน ขอสักสิบหมุนจะซื้อ ไปจ้ะ เอาเสียงหายแป๊บนึงเด้อ เสียงอยู่ใส่เสียง หนึ่งนะคะแป๊บนึงไปไปต่อเลย กดเองเลยกัน อ่า ยังไงล่ะเออไหลไปดีเออสวย อือหือ ไปซื้อก่อนเลยแล้วกัน ร้อยห้าสิบนี้ ไปค่ะ ไป ห่วย ตกดำแล้วไม้แรกก็ตกดำเลย ไม่น่ารักเลยอ่ะ ห่วย สี่ก็ ยังไง ต้องต้องเร่งต้องเร่งไปจ้ะ อย่าว่า เออเออหยุดนั่นละ ไป เออหยุดหยุดเออหยุด สุดท้าย เล่นเลยแล้วกัน <laughs> เสียวเสียวนะคะทุกคน ลองเล่นก่อนลองเล่นก่อน <coughs> ไม่แจกไม่แตกหรอเออเอมาเต็มระบบไปดิ เออได้อยู่ขอคูณสักสิบกว่าโอ้โห ให้เจ็ด ใจร้ายว่ะ ยังเหลืออีกแปดหมุนไม่เป็นไร อ้าวตัวเพลงมา เออไหล ไหลไปดิไปยาวๆเลย ขอขอโอ้ย ขอยังละขอก็บ่ให้ว่าสันเด <laughs> ขอก็ไม่ได้เนาะอุ้ย ไปเหลืออีกเจ็ดหมุน ตัวเค โอ้โห มา มา ไม่มาเบ้าอีก อ่ะตัวแพง เออ ไป สวยไหมดิ เอาคูณสักสามสิบ ไปเลย ไปอีก เอ้ยเอออย่าหยุด ไปอีก เออ มาน้อยๆแต่ก็ขอให้มานะเฮ้ย ยังไง โอ้โหสามสิบกว่าแล้ว สี่สิบไปดิ โอ้โหเลย ไม่น่าทักเลยอ่ะ <laughs> อ่า อย่างน้อยก็ไม่ขาดทุนนะ เออสามไม้สุดท้ายยังไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห scatter เข้าเหรอเอาเหรอ เอ้ยเข้าเฉย เย้เคเข้าเฉย เออเพิ่มมาดิ สิบหมุน อ่ะตอนนี้คูณสี่สิบสามแล้ว ฟรีในฟรีมีจริงอยู่นะ แต่ว่ามันจะว่าวหมดเลยไหมแค่นั้นแหละตัวแพง โอ้โหตัวแพง scatter คันซะงั้น โอ้ย หรือจะหมุนฟรีจริงๆบอกให้ยังเล่นมันบะนี่ ไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย เอาดีๆเออ ไป โอ้ย ไหลแบบน้อยมาก เอาหกหมุนยังไง เออตัวเอมาก็ได้เอา ไปยาวๆเลยเพื่อน เออเพื่อนอย่าหยุดอย่าเพิ่งหยุดสิเพื่อนเอาอีกเอาอีกเออ ไปไปต่อเออหกสิบเจ็ดแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยมาว่ะ ทีโอมาว่ะ ตอนนี้เจ็ดสิบสามแล้วนะ โอ้โหคูณเจ็ดสิบสามไปดิ เออ สองพันสี่แปดสิบสองบาทนะ เหลืออีกห้าหมุนยังไงตอนนี้คูณที่เจ็ดสิบสามไปแล้ว เอ้ยเอ้ยอย่าว่าวดิ อย่าว่าวดิจะเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ มาดิโอ้โหนึกว่าจะแน่ไม่มาว่ะ โอ้โหอย่าว่าวดิสองหมุนเองเลยอีกสองหมุนเองขอหน่อย ขอขอหมุนสุดท้าย เอ้ยเอ้ยเอ้ยก้าวมาเออยังมาอยู่ โอ้โห ไป ยังได้อยู่นะ เอาสิโอเอาเรื่องว่ะ ไปสิบหมุนก่อนเปิดก่อน เออมา เออมาตัวแพงอ่ะไปดิเออยังมาอยู่ไปสวย ยังไงโอ้โหสามตัวไปดิ เย้แค่ เข้าเองนะไม่ได้ซื้อนะ เฮ้ยเรา เราหมุนดีปะวะ เสี่ยวว่ะเออมันให้ฟรีเราเล่นเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ยหรือยังไงดี อุ๊ยห้าสิบเลยนะไปดีกว่า เผื่อมันไหลยาวๆอ่ะ เออมาสิบมาแล้วโอ้โห อ่ะยังได้อยู่คูณสองไป น้อยๆคูณน้อยๆแต่ก็คูณนะ เออมันจะเข้าอีกเหรอ โอ้โห นึกว่าจะเข้าอีก เฮ้ยคีโอเอาเรื่องนะจังหวะนี้ เออเออ ไอ้ดิสองตัวยังไง ไหลไปโลดคูณห้าเอง เออคูณน้อยๆแต่ก็มาโลด เอาสิ ยังไง ไปต่อเลย ตอนนี้อยู่ที่คูณหกเองนะ เดี๋ยวรอบหน้าซื้อ รอบนี้มันไม่แจกดูรู้เลย ดูก็รู้เลยบอกแล้วไง อ่ะสองหมุน เออมาตัว เอ มา ไปจ้าไปอีกไปอีกเพิ่งคูณเก้าเองเออคูณสิบไปแล้ว โอ้โหเลย เลยเลยเลย เลยไปไกลเลย <laughs> อ่ะหมดแล้วหมุนสุดท้าย ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อเลย อ่ะ หมุนหมดนี่ก่อน ไปอีกรอบสองรอบสามรอบเออ ไปซื้อเลยแล้วกัน ยังไง ไม่ตกดำนะ โอ้โหตกดำอ่ะ อีกสักรอบสิ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหหยุดหยุดเร็วเกิน โอ้โห ต้องเพิ่มแล้วแหละจังหวะนี้ห้าสิบไม่รุ่ง สี่พันห้าไปดี ไม้นี้สี่พันห้าแล้วนะ ซื้อหมดเกือบหมื่นแล้วนะ เลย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  เออ อีกสักรอบดิ อย่านะอย่านะเออ ยังไง เริ่มเลยละกัน <laughs> โอ้ไม่กล้าหมุนตันอ่ะกลัวมันเหลี่ยมใส่อ่ะเพื่อน เออมาอยู่ไม้แรกมาอยู่ อุ้ยอุ้ยโอ้โหเลย เลยเก่ง <coughs> ดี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 หน่อยโอ้ จ้าว่าไปสิ อ่ะก้าวมายังไงเออก้าวมา ก้าวมาดิ ก้าวมาเลยมาอีกก้าวเออ ไหลยาวไปเพื่อนสวย อย่างนั้นแหละ เอาอีกเอาอีกโอ้โห scatter มาไหมก่อน โอ้โห scatter และอีกหกหมุน เอ้ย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 เออมาว่ะ เออไหลไป สามสิบแล้วเออสามสิบเอ็ดแล้ว เออสวย ไปสี่สิบเลย เออยังมาอยู่สี่สิบเลย โอ้โหสี่สิบบอกว่าสี่สิบเลย อ่ะหกพันหกสิบ เหลืออีกสี่หมุนสุดท้าย เออมาตัวแพง ตัวแพงอย่าเพิ่งหยุดนะตัวแพงขออีกโอ้โห โอ้โหเก้าพันแปด ไป อีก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 นะอีกนะเฮ้ยโอ้โหตัวแพงไม่ไม่ถึงถึงห้าตัว เอาสองหมุนสุดท้ายยังไง ขอหน่อยหมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายยังไงเออไป ขอก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งหยุดเพื่อนไป เอ้ยเอ้ยเออ มาดิมาดิเออยังได้อยู่ห้าสิบแปดแล้ว จังหวะนี้ยังได้อยู่หกสิบเอ็ดแล้ว ยาวไปเพื่อนเออหกสิบสี่ ยังมาอยู่นะ เจ็ดสิบไปเลย โอ้โห ถือว่าได้อยู่นะ เอ้ยหมื่นสองยี่ชี่ เออ วันนี้ก็คงต้องพอก่อนดีกว่าเนาะ เอาทุนมาที่หนึ่งหมื่นบาทนะ ได้ได้กลับมาประมาณสองหมื่นแปดนี่โอ้โหคุ้มแล้วนะ เพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย